คาถาเรียกเงินเข้าบ้าน วันไหนเงินไม่เข้าให้สวดเลย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมมหาลาโภ โชคะวันตัง เอหิจงมา ธะนะปาตัง มากะมายัง อักขะโต ปาระติโย วันทิตตะวา นะมามิหัง โอมมหาลาโภ โชคะวันตัง เอหิจงมา ธะนะปาตัง มากะมายัง อักขะโต ปาระติโย วันทิตตะวา นะมามิหัง โอมมหาลาโภ โชคะวันตัง เอหิจงมา ธะนะปาตัง มากะมายัง อักขะโต ปาระติโย วันทิตตะวา นะมามิหัง ยิ่งสวด ยิ่งรวย สาธุ สาธุ สาธุ